สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามแนวทาง ตำลาวพอลี่เนาะนะครับ นี่ ล่าสุดนี่คือว่าเขาเปลี่ยนงวดนะพอลี่เนาะ
ครับแปดงวดครับ
งวดที่เก้ารุดนะครับ
งวดที่เก่ามันได้หลุด
ให้ ให้หกสามบอกหกสี่
ครับ
นะครับก็ถือว่าเสียดายรุดแต้มหนึ่งเนาะพอลี่เนาะเอาโชว์ของวันที่ ของล่าสุดมาหันไหนพอ
ของล่าสุดมันหนึ่งมัน
มันเขาจังได เขาให้มาแบบใดนะครับ
มันพลาด
นี่พี่น้องให้หก ให้หกสามเนาะพอลี่เนาะ
มึงเรื่องหนึ่งไงคิดอยู่
อืมให้หกสามนะครับ ออกหกสี่สี่หกเนาะพอเนาะ
ครับ
รุดไปแต้มหนึ่งเนาะพอดีเนาะ อืม พอดี
ครับมาเริ่มกันไหม
เลิกกันไหมนะครับเสียดายอยู่นะครับ เอซี่ก็ทักเข้ามาอยู่อยากตามเรื่องราวอยู่ก็เลย เอามาแบบปั่นกันเก่าเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
เอาก็มีเขาไปหลุดธรรมดานะครับ อืมที่แน่ๆก็ เอามาแล้วถึงแปดงวดซ้อน
มันก็ มันก็แปดงวดซ้อนนี้มันก็ถือว่าหลายเติบอยู่ดอก
ครับผม เอาวันนี้ทางหมอรวยช่วยได้เนาะ ครับหมอรวยปันโชคเด้อนะครับบางที่บ่เห็น ทางหมอรวยช่วยได้ก็ต้องไปตามหมอรวยปันโชคนะครับ เพราะเป็นช่องที่ลงห้าน้อย ครับเรียกลาบประจำเรียกปันโชคเนาะพอดี
ครับ
อืมแต่ว่าเห็นว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งดีอยู่ทั้งช่องใหญ่เนาะทั้งช่องหมอรวยช่วยได้เฮาก็ได้ เราแนวทางมาฝากมาตอนเนื้อเอาแล้วนะครับ อืม ก็ ไล่มาดีๆเนี่ยแปดงวดซ้อนเนาะพอดีเนาะ
แปดงวดซ้อนครับ
อืมก็มีชวด
ก็เลยมาเว้นมองเก้างวดที่เก้านี่ละ
เออ
ว่าสิดันนี่มันฮอดสิบไหมคันฮอดสิบนี่ถือว่าเปรี้ยงป้างผู้ใดก็อยาก
อ่า อืม
นั่นเลย <coughs> กาว่า เดี๋ยวนี้คิดว่าสิเฮ็ดไอ้ให้ห้าน้อย
อืม
มันเป็นคือจังลาวพัฒนานี่ล่ะ
อืม
สิว่างสิว่างครบวงจรแบบนี้เราจับสามตัวสองตัวให้
ครับผม
แต่ไล่เบิ่งแล้วมันบ่พลาดจักเที่ยแหม มันก็สิเป็นเป็นส่วนดีในเฮาอีก
ชุดเดียว
เฮาอีบ่เสียเปรียบเจ้ามือผู้เขาออกจักหน่อย
ชุดได้พอชุดห้าน้อยวะ
ชุดห้าน้อยครับเลย
ชุดแยกวะชุดจ้อวะ
ครับหลังวันที่สิบไปเดี๋ยวก็ได้เห็นครับ
อ่า ปล่อยชุด ชุดจอน้อยเนาะ
ครับเพราะว่ามันอัน มันค่ายากธุระอยู่เฮ็ดอิหยังก็อยากผิดพลาดจักหน่อยอยู่ดอก
ครับ
มันเป็นกังวล
อืม วันนี้ก็นี่ละมาตามให้นะครับ เอานับละกันไหมเนาะสำหรับเลขตำราพอลี่
ครับ
อืม
เบื้องของวันที่เก้าครับ
เอาวันที่เก้าวันจันทร์เท่านี้เนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
ก็มีชุดเด่น
นี่ตัวใดหมดเลย
แปดกับสี่เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เด่นแปดกับสี่ชุดหกตัวให้มาแปดหนึ่งสองเก้าสี่สามนะครับ เบิร์นมีสี่สี่เก้าเก้านะครับตามนี้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมักก็ตัดเอาเองเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ก็มีวิธีการตัดให้แนะนำอยู่แล้วเนาะพอลี่ แดงเส้แดงแปดกับเก้าของสิเนาะพอลี่เนาะ
อืม แม่นครับ
สองกับสาม ให้ ลายนอนแดงกับแดงคือแปดสองเก้าสามนะครับ ชุด ไล่ขวาง ร่วมน้ำเงินเนาะก็คือหนึ่งสองสี่สามให้จับประมาณนี้เนาะพอดีเนาะ
ครับผมครับ
มีทะแยงอะไรได้ทะแยงเนี่ยก็จัง ก็จะเป็นไอ้แปดสี่
แปดสี่
สี่สองสี่เนาะพอดี
ครับครับ
อืมก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ วิธีการจับนะสำหรับพี่น้องจับเห็ดหรือตัดมาแล้วมักตัวใดเรียกเอา
ครับ
แต่ว่าให้พี่ใด จับบ่เก่งก็เบิ่งพอลี่จับคู่มาให้นะครับ พอลี่ก็จับคู่มาให้คือกัน งวดก่อนจับให้หกสามออกหกสี่
ครับเรื่องการจับคู่ครับเมื่อวานนี้
อ่าเนาะ อืม เรื่องการจับคู่งวดนี้เด้อนะครับ ให้มาสามตัวนะครับมีหนึ่งสี่สองนะพอลี่เนาะ
ครับ
แปดสามหนึ่งนะครับ ตัดให้คือแปดสี่สี่สอง สองหนึ่งเก้าสี่แปดหนึ่งสี่สามนะครับ เลขเด่นก็มูลพนว่าสามหนึ่งเด้อนะครับงวดนี้ แม่นบ่พอดี
แม่นครับเด่นกว่าหมู่คือสามหนึ่งครับ
สามหนึ่งเด้อนะครับลองเบิ่งนะครับ บนหรือล่างเหรอพ่อ
คิดว่าเป็นล่างครับ
คิดว่าเป็นล่างมาก่อนเนาะ ครับก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทาง ฮะไอแมนลาวพัฒนาพอลี่นะครับเข้ามาแล้วแปดงวดซ้อนเพิ่งรุดงวดที่เก้านะครับเอาสู้กันต่อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้หลายคนก็อยากแก้มืออยู่
ครับอันที่ว่าบ่แม่นว่าอ้างมันหลายขึ้นมาแล้ว
อืม
มาว่าผิดทีเดียวบ่แม่นมีหลักฐานอยู่ครับ
อ่า ครับหลักฐานมีนะ
มีมีหลักฐานว่ามัน เฮาเฮาก็ผิดทีเดียวคือกัน
อืมเอาลุยต่อนะครับ คือว่าแล้วมัน มันก็มีจะว่ามันคือว่าแล้วเนาะ เขาก็เรียกตัวเด่นบ่บ่ถือซื่อนะ อืม พอรีว่า หมดก้อนมักศูนย์เนาะอืม แต่ว่างวดนี้จับชุดเด่นเล่นมาพอรี
ครับผม
จับแบบเด่นเด่นให้เลยนะครับแบบว่า เอาเด่นเป็นหลักนะครับงวดก้อนเนี่ยมัน มันศูนย์มาเป็นหลักก็เลยบ่ได้ วันนี้เพิ่นว่าเอาเอาจับชุดเด่นนี่แหละนะครับ ให้เลยเพื่อว่า บ่พลาดเนาะ แต่ว่าใจนี่มักตัวใดก็มู่ว่าแปดกับสี่นี่ว่ะ
มักแปดกับสี่ครับเด่นเลยได้วางตัวเด่นไว้ให้
อืม ว่าตัวเด่นหลักแปดหลักสี่เนาะ
ครับ
หรือพี่น้องจะเอาตัวใดรวมวางแปดกับสี่ก็ได้คือกัน สำหรับในทางพอลี่อืม
คันเห็นแปดกับสี่เสียวแปดกับสี่ก็ได้คันคันอยากขึ้นให้มันให้ขึ้นแต้มเดียวพอเด้อครับเด้อ
เออ อืม
มันมันบ่ลงหรอกส่วนมากมันบ่ลงมันนี่ขึ้น มันนี่ขึ้นกันขึ้นขึ้นแต้มเดียว
ครับ อ่าให้โชคให้มาในทางพอลี่นะครับ สำหรับเด็ก ลาวพัฒนาเนาะ อ่าก็เอาไปไปหูเนาะพอลี่เนาะว่าจะเอาตัวใดเนาะ
ก็บ่ฮู้แหล้ว
ถ้าให้มานี่ก็คือเป็นแนวทาง นะครับเฮ็ดแบบใดก็ได้แบบนั้น
แต่ผู้เฮ็ดก็บ่ฮู้แต่ว่าเอาวงจรของเลขที่มันสิออกเอามาให้เต็มครบวงจรของมัน
อืม อืมครับผม ทิศทาง
ครับ
นะครับ
ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิดึงกิ๊กกักก็ได้บ่เอาวงจรของมันมาให้ให้เบิ่งก็ได้
ครับ
อันนี้ของพ่อใหญ่ลีนี่สิเอาวงจรมาให้เบิ่งนำว่า
อืม
วงจรมันต้องออกแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็เฮาจับต่างหากจังซี่นะ
ครับ วันจันทร์เนี่ยมันจะได้สิมาเด่น
พี่น้อง แม่น
อ่าวันจันทร์
พี่น้องเล่นจังนี้มีความหวังจักหน่อย
ครับผมเอานะครับก็พอมีผลงานให้เห็นได้ดอกเนาะผู้ใดบ่เห็นผลงานเด้อนะครับกับเข้าไปเบิ่งทั้งช่องหมอรวยปันโชคนะครับ เป็นช่องร่วมเลขรายวันพอลี่นะครับทั้งฮานอยเทิงฟังลาวเนาะพอลี่เนาะก็คือช่องหมอรวยปันโชคนะครับ อืมถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนภรรยาพอลี่ก็คือช่องแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับ
ครับ
ก็มีนี่แหละสองช่องทางสำหรับเลขรายวันนะครับ ก็สามารถติดตามได้ตลอด อืมพี่น้องผู้ใดอ่าโชคงานต้องคอยสนับสนุนพอลี่ที่หลังไหนเนาะพอลี่เนาะ
ครับอืมช่องหมอรวยกับแม่ตุ้ยนี่เห็นเร็วครับเรียกกันเพื่อนบ้าน
ครับผม
ว่าจะพิมพ์เข้าไปหา
อืมเอาขอบคุณพอลี่หลายที่แบ่งปันแนวทางนะครับทางช่องห้องก็ตามมาอยู่เรื่อยๆดอกนะครับ
หมอรวย
อืม ส่วนใหญ่ก็ถือว่ามาแรงอยู่นะครับถึงฮานอยถึงลาวเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม เดี๋ยวหลังวันที่สิบถ้าคอยถ้าเบิ่งจอลาวเพิ่นเออแม่นจอน้อย
อ่า จอน้อยครับจอน้อยจอให้แท้ๆครับจอน้อย
อ่าผลงานก็เฮ็ดมาแล้วแต่ว่าบ่ได้โชว์
ครับ
หมายถึงว่าเฮาเฮ็ดสถิติเฮาเฮ็ดรอเบิ่งนะ
เฮากำลังไล่สถิติกำลังเต็มเดือนอยู่นะ
อืม
มึงแล้วก็ได้
ครับผม
ที่จริงก็อยาก
อ่ะโชว์เลยพอลี่ครับ
ที่จริงก็อยากปล่อยแล้วล่ะแต่ว่ามันแฮงค่ายากค่าวุ่นวายอยู่
อ่า ย่านใจบ่นิ่งพอแล้วนะ
ครับครับ
<laughs> มีความ
อย่ามันนั่นบวกลบคูณหารผิดให้ไหม
อืมเพราะว่าช่วงนี้พอมีธุระเรื่องลูกชายสมาธิบ่ดีปานใดเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ให้หลังวันที่สิบให้แล้วเรียงแล้วลาวก่อนนะครับ จะลงจุดจอน้อยให้นะครับลาวก็คงจะคงจะดีกว่านี้อีกพุ่นเนาะครับ
ครับครับ
มีสมาธิเดียวนี่เนาะพ่อเนาะช่วงนี้ก็ยังพะวงนิดๆเดียว
เว้ย ว่ามันได้เบิ่งดีๆได้เฮตลอดพุ่นละ
อืมนะครับคือว่ามื้อนี้ก็การพลาดได้อยู่เนาะพ่อ
ครับ
ทวนหลายรอบแล้วว่าญาติพลาดว่า
ครับย่านพลาดชวนคักอยู่
ธรรมดาเนี่ยพอดีช่วงเช้าๆแล้วนะครับ
แม่นจะเศร้าแล้ว
อันนี้บ่มั่นใจต้องเอาให้มันมั่นใจไอ้หมอรวยก็เป็นตุ้ยไปหาเลขก่อน
แม่น
<laughs> จังค่อยได้ว่าลงจุดสวยเนาะมื้อนี้เนาะพอลี่
ครับครับ
อ่าสั่นขอบคุณพอลี่หลายนะครับที่แบ่งปันแนวทางดีให้พี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
ให้โชคให้มานครับสวัสดี